Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
นี่ก็คือ วัดสระสี่เหลี่ยม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ถนน
Alright, alright.
เลี้ยวซ้ายเข้ามา ก็จะมีถนนเดินเข้ามา เสร็จแล้วก็จะมีป้ายชื่อวัดว่าวัดสระสี่เหลี่ยม อยู่ทางขวามือ แต่เราก็จะเลี้ยวเข้าไปทางซ้ายมือ ซึ่งวัดนี้ก็จะมีบรรยากาศ ร่มเย็น มีต้นไม้ปลูกไว้ เต็มบริเวณวัดเลย ก็จะเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบนะเงียบสงบดี เราก็จะ เดินเข้าไปดู ภายในบริเวณวัดด้วย แล้วก็ ดูบรรยากาศภายในวัดด้วย ซึ่งได้ผ่านมาหลายครั้งแล้วก็มีบรรยากาศที่ ร่มเย็น ตรงนี้ก็จะมีบอก ป้าย ไปยังสถานที่ต่างๆภายในวัด จะมีหลายสถานที่ จะมีศาลปู่สิมย่าจันก็มี นี่ก็ขึ้นอยู่กับความ ศรัทธาของแต่ละท่าน ที่อยู่ในบริเวณ จังหวัดพิษณุโลกก็ดีหรือบริเวณใกล้เคียงก็ดี มันจะเป็นแผนผังวัดสระสี่เหลี่ยมตำบล อรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ทางด้านนี้ก็จะเป็นประวัติวัด วัดสระสี่เหลี่ยม วัดสระสี่เหลี่ยมตั้งอยู่ที่บริเวณหมู่บ้านสระสี่เหลี่ยม เลขที่ 2/1 ถนน บ้านสระไม้แดงบ้านสระสี่เหลี่ยมหมู่ 5 ตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ขึ้นอยู่ในเขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลหัวรอ เขต1อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ในปัจจุบันมีพระสมุชานนัท มุฐาโน เสือเล็กเป็นเจ้าวาดมีพระภิกษุจำพรรษา5 รูป นะก็ถือว่าเป็นประวัติคร่าวๆที่เขาได้ลงไว้ใน วัด สระสี่เหลี่ยมซึ่งเมื่อก่อนนี้ยังไม่เจริญแบบนี้ ปัจจุบันนี้ก็ได้มีการพัฒนา จนเจริญ มีกุฏิมี ศาลามีอุโบสถ อะไรที่ สวยงาม มีนกกระจอกเทศ ทั้งในการหาดูนกกระจอกเทศ ในการพาไปดูนกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศ ก็มีคน มา มาถ่ายคลิปดูนกกระจอกเทศแล้วพี่ ให้หลวงพี่พาไปแนะนำหน่อยนะ จะได้มีญาติโยมเข้ามาเที่ยวมาดู เพราะเราก็ไม่ค่อยเคยเห็น เดี๋ยวจะให้หลวงพี่แกพาไปดูนกกระจอกเทศ พี่เอาหลวงพี่แนะนำตัวได้หน่อย ชื่ออะไร อ่า ทีนี้หลวงพี่อยู่ที่นี่นานยังครับ หลวงพ่อ Phidlok พาไปดูก็ได้รับความ เมตตาจากหลวงพี่เนาะพาไปดูนกกระจอกเทศ ซึ่งตรงของพระนครปฐม วัด วัด ราม เจ้าวาด ก็เป็นบรรยากาศที่ เย็นสงบเนาะ เราเมื่อก่อนนี้ก็เคยมาอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันเจริญแบบนี้ ก็เลยไม่ค่อย เคยมา เราก็ นี่นะฮะ งามมาก นกกระจอกเทศ เราหน้าอะไรสักอย่าง ไม่รู้หลวงพี่จะพาไปทักทายดีไหมแต่ว่าหวาดกลัวกลัวมันจะจิกนี่แหละพี่ กลัวมันจิกไหม เดี๋ยวกินอะไรเป็นอาหารเนี่ยหลวงพี่ อ๋อ แล้วคนพวกผักพวกอะไรก็กินไหมพวกผักพวกผลไม้อะไร กิน
ผลไม้ผมไม่เห็นเขากินนะครับ
อ๋อจะกินพวกผัก
ใบไม้เนี่ยบางทีเขาก็จิกกินใบไม้ก็กิน
เหรอ อ้าวกินได้เหรอพี่
ก็เขากินนะครับ
เหรอ
บาง
เห็นแล้วเนี่ย
ทีผมกวาดลานโบสถ์แล้วดอกคูณมันกองอยู่เขากินดอกคูณที่ผมกวาดกอง
เหรอ อ๋อ แล้วเขาอยู่แค่ตัวเดียวเอง
จริงๆอยู่สองตัวครับเพิ่งตายไปตัวหนึ่งเมื่อช่วงสงกรานต์เนี่ยครับ
โอ้เนี่ยจะเป็นนกกระจอกเทศหลวงพี่ลองพูดให้ฟังนี่เป็นนกกระจอกเทศพันธุ์อะไรยังไง
โอ้ตรงนี้ข้อมูลผมไม่มีข้อมูลแล้วต้อง
รู้ไหม ไม่ค่อยมีข้อมูลมากและหลวงพี่ทราบไหมว่าเขาในนำมาเลี้ยงแต่เมื่อไหร่
ครับ ตัวจริงๆมันเอามา นกกระจอกเทศเนี่ยเอามาตอนตัดลูกนิมิตนะครับ
อ๋อ
ตัดหวายลูกนิมิตเมื่อประมาณปี60หรือ61เนี่ยนะครับ
อ๋อ60 หรือ 61
เอามาเลี้ยงตั้งแต่ตอนเล็กๆอยู่เลยครับตอนนั้น
ก็ประมาณ10 กว่าปีมาแล้ว60 61อันนี้
ประมาณ 5-6 ปีเลยแล้วครับ
5-6 ปีเนาะ5-6 ปีนะ
ตอนหลังจากตัดหวายลูกนิมิตเสร็จก็ นกกระจอกเทศก็เจ้าวาดก็เลยนำมาเลี้ยงครับ
ก็แสดงเขาก็โตไวเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
5-6 ปีก็ตัวโตแล้วเนาะแต่เสียดายว่าได้ข่าวว่าเขามี2 ตัวนะพี่
ครับ
แล้วทำไมเหลือตัวเดียวเป็นเพราะอะไรไง
ซึ่ง ตายไปหนึ่งใจครับเสียไปหนึ่งครับเมื่อช่วงสงกรานต์ครับ
เสีย เหรอ อ๋อ แล้วการเลี้ยงดูเขายากไหมน้องพี่
ก็ไม่ได้ยาก
เผื่อคนที่สนใจดูแล้วก็อยากจะเลี้ยงอะไรเงี้ยนะ
สิ่งสำคัญต้องมีพื้นที่ครับ
<laughs> เหรอ
ต้องมีพื้นที่ครับ
โดยเฉพาะเนี่ยมันดุไหมน้องพี่ถามจริงๆแล้วมันดุไหม
ถ้า ดุไหมเหรอถ้าเกิดเข้าไปในพื้นที่ของเขาอ่ะเขาก็จะ
อ๋อ
แสดงความหวง
อ๋อคล้ายๆเป็น
พื้นเขตเขา
สัญชาตญาณที่เขา
ใช่ครับ
หวงเขตเขา
พระอาจารย์เลขาเจ้าว่าที่เคยให้อาหารเขาทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเขาไปมีอยู่ปีหนึ่งเขาจะเข้าไปตัดหญ้าอยู่ด้านใน
อ๋อ
ปรากฏนกไล่เตะครับ
ก็ชื่ออะไรน้องพี่มีชื่อเขาไหม
<laughs> รู้สึกจะมีเพชรกับพลอยครับแต่ผมไม่มั่นใจไอ้ตัวที่ตายนี่ชื่ออะไร
เหรออ๋อนี่ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณเพชรหรือคุณพลอยเนาะ
นะครับ
ซึ่งเป็นนกกระจอกเทศที่ตัวใหญ่ พอสมควรเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครเข้าไปในเขตพื้นที่เขาเนี่ยเขาก็ไล่ขับเลยนะ แต่ก็ไม่รู้จักให้เขาไล่ขับเลย
พอจะตัดหญ้านี่ต้องล่อเข้าไปในกรงตรงนู้นนะครับแล้วก็ปิดขังครับเราถึงจะเข้าไป
อ๋อ อ๋อ เห็นผมมาดูครั้งที่แล้วเห็นมีไข่อยู่นะเว้ย
ใช่ครับมีครับ
แล้วเขาสามารถฟักได้ไหม
ไม่ได้ครับมี
ไม่ได้เลย
หลายรุ่นแล้วครับมีหลายรุ่นมากแต่เราก็พยายามเอาไปฟักเอาไป อบเข้าตู้อะไรของเขาเนี่ย
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ขึ้นครับ
เหรอ
ก็เลยกลายเป็นอาหารไปครับ
แปลก น่าเสียดายเนาะ ไม่งั้นเราก็จะได้แพร่พันธุ์นกกระจอกเทศให้ญาติโยมได้สนใจแล้วมีญาติโยมเข้ามาให้อาหารหรือมาเที่ยวดูเยอะไหม
มีครับมีครับทุกเย็นครับเวลาพาลูกพาหลานหลังจากกลับโรงเรียนมา
มี เหรอ แปลกดีนะนี่ก็คือหลวงพี่ท่านได้บอกว่าการที่จะเลี้ยงนกกระจอกเทศคือต้องมีพื้นที่หน่อยเนาะ
ครับต้องมีพื้นที่ครับ
ถ้าไม่ มีพื้นที่เขาก็จะเหมือนกับว่าไม่ได้วิ่งไม่ได้เดินไม่ได้อะไรมันก็ไม่ดี
จริงๆตอนแรกที่จุดประสงค์เราย้ายมาอยู่เงี้ยเราตั้งใจจะให้เขาวิ่งให้ทั่วเลย
อ๋อ
อาจารย์สังเกตว่าตรงที่มันไม่มีหญ้าขึ้นอ่ะอันนี้คือบริเวณที่เขาวิ่ง
อ่า อ๋อ
เราเคยพยายามตัดหญ้าฝั่งนู้นให้เขาไปวิ่งเขาก็ไม่ไปเขาจะวิ่ง
อ๋อ
<laughs> เส้นเนี้ยครับ
เหรอ
เส้นที่มันไม่มีหญ้าเส้นเนี้ย
ตรงนี้มันจะใกล้ใกล้ ที่วัดอะไรหน่อยมั้งเนาะ
ใช่ครับ ครับ
เขาก็เลยชอบวิ่งอยู่แถวแถวนี้ มันแบบทั้งในมันก็จะดูเงียบไปหน่อยอะไรไปหน่อยเขาก็เลย
เราก็พยายามตัดหญ้าให้เขาเข้าไปวิ่งเขาก็ไม่วิ่งเขาวิ่งแค่ตรงที่มันไม่มีหญ้าแค่นี้
แล้วมี ครั้งไหนเคยหลุดออกไปจากนี่มั้งไหม
ไม่เคยครับ
ไม่หลุดนั้นอยู่แต่ในนี้นะ
เพราะสังเกตว่าแค่ติดคอเขาเข้ามาไม่ได้แล้วครับ
คอก็คือคอเขานี่ไม่สามารถที่จะหดจะอะไรได้เลยต้องตั้งอยู่งี้เหรอโอ้ถึงว่า
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยกลายเป็นสาเหตุทำให้เขาไปไหนไม่ได้เขาต้องอยู่อย่างนี้ตลอดนะเนาะ
แล้วตัวก็ใหญ่ขาก็อะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อืม เนี่ยเสียดาย
แล้วเขาจะต้องห่วงคอเขาด้วยมันเป็นถือว่าเป็นจุดอ่อนของตัวเขาครับ
ที่ว่า เหรอ อ๋อใช่มันสำคัญมาก
ถ้าคอมีปัญหาก็ เสียได้เลยครับ
อืม อ๋อใช่ แล้วมีโอกาสที่พระอาจารย์ก็จะซื้อมาเพิ่มมาเติมอะไรไหม มาเลี้ยงเป็นเพื่อนกัน
น่าจะต้อง ดูงบแล้วครับ
เหรอแพงเหรอ
ถ้าเกิดผมก็ตอนนั้นที่ซื้อมาน่าจะผมจำราคาไม่ได้แต่ถ้าเกิด เราก็ต้องศึกษากันว่าถ้าเกิดเอาไอ้ตัวที่มันเล็กกว่านี้มาเพราะตอนที่เจ้าว่าซื้อมามันยังเด็กอยู่
อืม อืม
นกกระจอกเทศเขายังเด็กอยู่
ประมาณเท่าไหร่ครับนะที่เขาซื้อมาต่อ
น่าจะได้แค่ไม่กี่ปีมั้งครับหมายถึงตอนที่ซื้อมาเป็นตัวนะครับ
เหรอ อืม
แต่ถ้าเกิดซื้อตัวเล็กมาแล้วมาอยู่ตัวโตอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าเขาจะไล่ขัดตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืมก็ถือว่าเป็น สัตว์ที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆนะ
จริงๆเราก็จะมีนกยูงนกแล้วก็มีกระต่ายครับ
อืม อืม นี่ก็เหลือที่สนใจก็คือตรงนี้น้องพี่เนาะ
ครับ
ตรงอื่นก็ไม่มีแล้วเราจะให้อาหารอะไรเขาเราก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้เขา
ดู
โอ้
อย่างเดียวดีกว่าครับเอาอะไรให้ผิดประเภทเดี๋ยวเขา
เออ อันตรายเนาะอืมโอเคครับถ้าเกิดเราไม่ได้
ไปเอา
คำบอกจากหลวงพี่เราก็ไม่รู้เราก็เดินดูแค่ทั้งแถวแถวนี้เนาะเราก็จะเดินเข้าไปดูอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นที่อะไรครับตรงนี้
อยู่เลี้ยง
กระต่าย โอ้โห เลี้ยงหลายอย่างเลยเหรอ แล้วไปได้มาจากไหนครับ
ได้จาก โยม ที่วัด
โยมมาถวายเหรอ อืม ก็เป็น ตรงนี้เป็นกระต่าย โอ้นอนกันเงียบสงบสบายดี
ครับตอนเย็น
เป็นกระต่ายพันธุ์หรือเป็นกระต่ายธรรมดาน้องนี่ เหรอเป็นกระต่ายแบบ ป่ากระต่าย
เลี้ยง
อ๋อ
มาตอนเย็นนี่ก็วิ่งกันกิน
เหรอประมาณกี่ตัวน้องนี่ ที่เลี้ยง
ประมาณ
เหรออ๋อ
เพราะว่าตอนเย็นเนี่ย ตัดทุกตัวเราก็หันตอนเย็นเยอะ
อืม อืม
ก็เลย
อ๋อ นี่ก็คือเป็น You'll be
อืม
ไปก็จะมีกระต่าย ข้างใน นี่ก็จะมาดูไก่ ไก่อะไรเนี่ย ไก่แจ้ แล้วเราไม่ได้ปล่อยเขาให้วิ่งหากินตามอิสระเหรอ อ๋อ ส่วนมากก็ไก่มาไล่กัดกินตาย
Okay.
มีไก่เป็นพันธุ์อื่นด้วยนะลุงพี่
มาลำแพน
เหรอ โอ้จะมีนกยูงลำแพน
ลำแพนนะฮะ
โอ้สวยเลยนะ แสดงว่าเขาได้ยินเสียงมาถ่ายคลิปก็เลยอยากให้เราได้ถ่ายคลิปว่ากำลังลำแพนเลย
แต่บางครั้งเขาก็ไม่ค่อยจะหันลำแพนแต่ไม่ค่อยหันมาหาคนละ จะหันหลังไง
เหรออ้าวทำไมไม่หันมาโชว์หน่อยอะ
ลำแพนแต่ไม่ค่อยหันหน้ามา
หันมาทางนี้หน่อยดิเขาชื่อมีชื่อไหมน้องพี่
ไม่มั่นใจเลย
เหรอ
ของผมมา ที่อยู่มาก็ไม่เคยเรียกชื่อเขาสักที
โอ้นี่ก็อยู่ปนกับไก่แจ้ปนกับอะไรปกติเลยเนาะแต่มันคงมันจะแคบป่ะหลวงพี่
พอดีครับ
เหรอผมกลัวว่ามันจะแคบไปเพราะไก่ นกยูงเวลาเขาแพนมันจะปีกออกกว้างไหม อ่ะหันมาโชว์ตรงนี้หน่อยไม่ได้เหรอหันมาตรงเนี้ย
พอเราเดินไปทางนู้นเขาจะหันมาทางนี้ครับ อาจารย์ลองเดินดูครับ
เหรอ
ลองเดินปุ๊บเขาจะหันมาทางนี้เลย
แปลก ทำไมแปลกอย่างนั้นนะ ไม่อยากโชว์
เดินบิดหนี
นะ ไม่อยากโชว์หรือไงมางี้หันมาตรงนี้ หันมาตรงนี้
พอเราเดินปุ๊บเขาจะหันหนีเลย
เหรอเขาอายอะไรของเขาแปลกนะ ก็ถือว่าเขาอาจจะ เป็นเอกลักษณ์อะไรของเขาสักอย่างเขาไม่อยากโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่เป็นไรถือว่าเราได้มาเห็นอย่างนี้นะถือว่าเขาก็ หันมา
อันไหน จะเดินปุ๊บหันหนี
ไม่เห็นจริงๆอ่ะ ตายจะโชว์แต่ขนหลังหรือไงไม่โชว์ขนหน้าเลย เขามีชื่อหรือเปล่าลองพี่
ไม่มั่นใจครับปกติมาก็เรียกแต่นกยูงเงี้ย
ลองเรียกชื่อเขาดูดิ เหรอ ถ้าเรียกชื่อเขาถูกอะไรเขาอาจจะหันมาเปล่า อันนี้เราไม่ได้เรียกชื่อเขาก็เลยไม่หันมา
เขิน เขาเขินป่ะครับ
เหรอ ก็ เป็นอันว่าที่วัดสระสี่เหลี่ยมนี้มีจุดสนใจก็คือนก
ครับ
กระจอกเทศเนาะ
ครับ
ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เราก็เคยเห็นกันอยู่แล้วก็จะเป็น นกที่หวงพื้นที่ใครเข้าไปไม่ได้ และจุดหนึ่งเดินมาจากหลังอุโบสถก็จะมีกระต่ายนะประมาณเกือบสัก7-8 ตัว10 ตัวแล้วก็มีไก่แจ้ แล้วก็มาถึงกรงสุดท้ายก็จะเป็นไก่นกยูง ซึ่งเขาลำแพนแล้วก็จะไม่ค่อยโชว์สักเท่าไหร่เขาจะอาย โชว์มาแล้วโอ้โหมา
แวบเดียว
แวบ <laughs> ยังไม่เห็นอะไรเลย หรือว่าอยากจะให้มาติดตามต่อไปนะ
EP 2
น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นน่ะ ไม่ให้ดูแน่ไงเนี่ยจะไม่ให้ดูแล้วจะกลับแล้วนะงั้นน่ะไม่ได้ออกช่องกับเขาแล้วนะ ขยายขน ขยายขนจะโชว์หรือเปล่า ไม่โชว์จะกลับแล้วนะ จะให้มาตาม EP 2ใช่ไหมให้ท่านผู้ชมติดตาม EP 2นะ โอเคเนาะ ขอบคุณหลวงพี่มากเนาะให้ความรู้ครับโอกาสหน้าคงได้มา ติดตามดูผลงานของวัดสระ สี่เหลี่ยมอีกว่าจะมีอะไรที่พัฒนาให้ประชาชนญาติโยมเขาได้มาเที่ยวมาดูมาชมกัน ศึกษาเพิ่มเติมในกำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการ เพาะปลูกความภูมิปัญญา หมดแล้วยังเนี่ยไม่ได้เห็น
Alright, alright, alright.
หลวงพี่ก็
Okay, okay, okay.
เล่าให้ฟัง โอเค มาดูบรรยากาศแล้วก็ไปดู
Da
ฮะ
da da da
ไม่รู้เหรอ
da
ที่ไหนอะ เหรอ โอเค หลวงพี่ไปดูปลาเลยไปแสดงวันนี้เย็นนะบรรยากาศปลามาจากวัด วันหลังก็
Da da da
ไปไหน
da
โยก็ได้แล้วก็ซื้อมาหรืออะไร
da da Na
ปลาอลิเกเตอร์
na na na.
ตัวใหญ่
You'll be alright,
เหรอ
alright, alright,
ตัว เลี้ยงไว้ในตู้หรือว่าในสระ
I'll be okay, alright, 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 alright,
ปลาอลิเกเตอร์ก็อยู่ ในบ่อปลาที่วัดสร้างขึ้นมา
Okay.
สวยงาม ไม่เห็น
Alright,
มีป้าย จระเข้
okay.
มีป้ายติดอยู่ปลาอลิเกเตอร์นะ ปลาจระเข้แปลกดีเหมือนกันนะ นี่เราก็ไม่ค่อยเห็นเลย เห็นไหม ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นมากินเวลาไหนแล้วน้องพี่
เย็นๆนะครับเพราะสัตว์ทุกตัวเราจะให้ตอนเย็นหมดเลยครับ
อ๋อช่วงเย็นๆช่วง เหรอแสดงว่าช่วงนี้เขาก็คงจะนอนอยู่ข้างล่างอ่ะ
ครับพอดีฝนมันตกน้ำก็เลยไม่ได้ใส่ครับ
มีโอกาส ไม่เป็นไร นี่ก็คือเป็น บ่อ เลี้ยงปลาที่ก่อเป็นปูนขึ้นมานะเรียกว่าปลาอลิเกเตอร์หรือปลาจระเข้วันนี้เราคงไม่มีโอกาสได้เห็นเพราะว่าเขาจะขึ้นมากินอาหารกันในช่วงเวลาเย็นนะหลวงพี่บอกอย่างนั้นช่วงกลางวันนี้เขาก็คงจะนอนอยู่ก้นบ่อ งั้นเราขอ ช่อง Phidlok พามาดูก็ขอขอบคุณหลวงพี่มากนะ
ครับผม
คราวหน้าได้มีโอกาสใหม่ขอบคุณมากครับ
Alright, alright, alright.
Okay, okay, okay.